โอเคครับสวัสดีครับ <laughs> อยู่กับอาจารย์ออดมักจกประซาน โอ้มาดูมุมอีกมุมหนึ่งของอาจารย์ออดครับ เขาทำงาน
เย็นไหมเย็นไหม
โอ้เย็น โอ้แอร์เย็นครับ โอ้
ออฟฟิศออฟฟิศ ออฟฟิศเคลื่อนที่
อาด
นี่แหละเขาบอกว่าทำงานทำงานปริญญาออฟฟิศเคลื่อนที่
ขับรถแอร์มาโดนเขาเห็นเขาเถียววะ
นะ
ฮะ
โอ้ยเนาะมันก็บ่ได้ครับ
โอ้อยู่ในห้องแอร์เนาะ คือว่าเขาเถียว
มันก็ตากแดดตากลม
เขาปั่นก้อนขี้ท่านมา
ตากแดดตากลมมือเอาล่ะ
<laughs> มาดูมุมมองของอาจารย์น็อตครับนี่เขาจะมองอยู่อย่างนี้แหละทั้งวัน แม่นว่าละ
อืม
เออ
วันทั้งวันไม่ได้ดูอะไรไหม
ไม่ได้ดูอะไรดูแต่ตูดอะอาจารย์น็อตอะ เห็นแต่ตูดอย่างเดียวเลย ใส่เจ้าว่านแล้วก่อนปีใหม่มันสิเลี้ยวแบบใดนี่
จากแล้วเนาะ
มันบ่แล้วดอก เจ้าสองร้อยไม่จบมันก็บ่แล้วดอกอ่อน แล้วดินออกหมดนี่นะ
แล้ว เออ
เงือบ บ่แล้วดอก อันนี้เขาให้คิวจักบาทนี่
คิวละยี่สิบสี่
โอ้ได้แพงอยู่ยี่สิบสี่ ยี่สิบบาทโอ้ยเลียนจนโสลมโสตายเนาะ แม่งใส่คักใส่เนี่ยวะ
ออกจงอางหมดแล้ว
ใส่ปานลักได้หรือว่าดินอ่ะ ไอ้เหี้ย
เสียดายเมื่อกี้มัน น้อยอืม
มันหน่อยบ่ เนาะเมื่อกี้มันหน่อยเนาะ
อืม
ในเมื่อกี้ซ้ำรุ่นแปดรุ่นจวดเลยเลยนี่
มากไปมันก็ซ้ำนี่ละ
อันนี้เดิมๆมันเลยมันวะนี่
แมน
เดิมๆมันซ้ำเนี่ย
แมน ผมกีติดรถก็แค่นี้เลย
ฮะ
ผมกีติดรถมันก็แค่นี้แหละ
ได้เมื่อกี้รุ่นแปดใส่เมื่อกี้เนาะ
เนาะ
นี่จวดเขาอะ หามุมให้ดูครับ
โอ้ยพากันไปซื้อน้ำมันหอดใส่แล้วบัดนี้
ผู้ใดไปซื้อมัน
จากแล้วเน่ะจอดตายแกเลยอยู่
ไมโครอ่ะ
เออ มีแท็กซี่นะกำลังเอามาเอามาจกในมือเดียวตัวเดินพังมา
ใส่เห็นที่ใส่
นั่นน่ะกำลังสอบแล้ว
โอ้ที่ว่านนะ ไอ้ที่เห็นสิตินท้ายนะที่ว่าตัวเดินห้างอ่ะ
แมน แมน ตัวนั้นตัวเดินพังเลยสองมือปั๊บ สวิตโม เบื้องสวิตแตกอีก กำลังแล้วว่าน
สู่มักทู่อะไรวะดิ
อืม
สู่มักทู่กันหน่อยๆวะได้เนาะ
เพื่อ
จวดวัดมือแล้วดิ
จวดเบิดมือเนาะออดคำเนาะ
สิบล้อกับบ้านจอดดิ
ฮะ
ไม่โคห่างสิบล้อก็จอดวัดดิ
จอดแล้ว
เอามันมันมาไปใส่วะ
ฮะ
มันไปใส่มา
มันไปข้างนอกมาแล้ว
ไปล้างข้าววะ
อืมโอ้ยไปหลายเที่ยวแล้วดิ แต่ก่อนกับขับมาไฟสิละแต่ว่า มันคนละระบบ ตัวนั้นนี่จวดคนนี้อีกระบบเต็มไฟฟ้าเต็มครบ
โอ้ยรถสภาพนี่ราคานี่เนาะซ้ำนี่มันดีบ่แห้งตัว
ไปขับอยู่สีขอ มาไฟตัวอาจจะเป็นซีเรียสซีเรียสต่ำ
แต่ระบบมันดีอันนี้มันก็ดีอยู่ด้วยล่ะ
ดี
มันก็ไว้ได้ซ้ำนี่ล่ะก็ไว้ปานนี้ล่ะเว้ย
เนาะ มันสิมาไว้สำรวจแปดจังไดเนาะ
เออ
แม่นบ่
รถนั่นจักว่าจักปีแล้วมันได้ซ้ำนี่มันดีแล้วตัว เจ้าเห็นรุ่นแปดที่ผมไปไทย ที่เห็นงานหลวงอยู่บ้านบัวนี่เว้ย
บ้านบัว
เออ
มันเป็นจังได
รุ่น รุ่นแปดย่างก็สิบ่ไปเนาะ ยกแขนก็สิบ่ขึ้นมันแหมโอ้ย แต่แม่นข่อยเขาเตะขอโทษหักเลยโอ้ย
มันเป็นจังได
มันซ่าเนาะซ่าแห้งซ่าบางอย่างแห้งเลยล่ะ
บ่
อันนี้จกได้สองเมื่อกี้ล่ะอันนั้นมันคือสิได้เมื่อกี้เดียวล่ะโอ้ยเอาเจ้าคือจอดรถได้หวาดเสียวแต่ว่า
แต่เสียหอดทงเลยเว้ย
ใบแฮกมันยังหนาอยู่เด้ยังเป็นเหลี่ยมๆอยู่เลยไหม
นะแล้ว อยากนะ
โอ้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  โอ้โอ้ ใส่บังพักอยู่ใส่นี่
พูดในป่า
ทางเขาอ่ะ
อืม
เอาผมมาคือบ่เห็น
ฮะ
ผมมาคือบ่เห็น
พูดอยู่ในนั่น
นอนอยู่นี่จักคนนี่
เบิดล่ะ
นอนเหมือนกันอ่ะ
แม่น
แล้วเล็กสุดยอดคือได้มาขับรถนั่น ของ เพิ่นนั่น
ย่ำเรา ไปเที่ยวเชียงใหม่อยู่
อาดว่ะ
สิได้มาบ่บูนั่นโควิดโคแวะนั่น
เออ หลังปีใหม่มากกักตัวอีก
แม่น
เอ้ย
มันมันยากเว้ย
เจ้าเป็นโควิดบ่นี่
ฮะ
เจ้าเป็นโควิดบ่นี่
บ่เป็นแต่อันมกทายกหัน ไข่ก็มาที่นึงวะ กำลังไข่แน่อยู่นี่ มามือนี้ปั๊บ มามามาเฮ็ดงานอยู่นี่ไหมได้มือเดียววะ
อ่ะ
หนาวปึ๊บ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 มาแบบตั้งตัวบ่ทันว่ะโอ้
ผมเป็นโควิดแดกเราเจ้านี่
ครับ
ผมเป็นโควิดแดกเราเจ้านี่
โอ้ย แหม่กันว่าโควิดก็เลยอีกหกมือแล้วตาย
ไม่ไกลเราบ่นี่
เออ
ไปเอกเมืองสั่งมาใส่เนาะไปเอกเมืองสั่งนี่
แต่ตอนนั้นอยู่นี่ดิ เอ๊ะมือไปเรียนสุรินทร์มึงได้ไปนำบ่วะ
ผู้ใด บ่ ผมไปเบิ่งซื่อๆบ่ได้ไปบ่ได้เรียน
เออเนาะ
ผู้ใดเดี๋ยวนี้
อ๋อในนาที่ว่าเคยไฮแลนด์ดินแล้วเรามาอัดฟังอยู่
ซื้อบิ๊กนะ
เออที่บ้านตะโอน่ะ
อ๋ออยู่น้องคุณน่ะ
เออ
ขับรถอัดฟางให้ผู้ใด
ขับรถจังไดเขาพากันขนรถอัดฟางมาอัดอยู่หนองน้ำคุณน่ะ
อ๋อ
รถดำคันหนึ่งรถไถคันหนึ่งอัดฟาง
ข้อยบ่ได้พ้อกันนำเจ้าโดนไปวะ โดนเลยเนาะ
โดนตัวตั้งแต่ก่อนเกี่ยวเขาเออ
มีแต่โทรหาซื่อ
แล้วจังไรวะก่อนเกี่ยวเขา
มื้อนั้นโทรหาบ่รับสายเสย
ว้าย แม่แตงถือโทรศัพท์นี่ล่ะ
นี่ บ่อยากใส่บังหูจักบาทอยู่
ตั้งปีก็คือ
บัดยามนั้นโทรหาเขาดีเลยดอก
โทรหาให้หยังเป็นหยัง
โอ้ก็สิถามว่าอยู่หม้องไหนเนาะ
เอาตามหยัง
บ่ฮู้ว่าอยู่แก่ใดเนาะผมเข้าไปหาสิอ้นเนาะมื้อนั้นผมเลย
ตอนไหน
โอ้ยเมื่อวานก่อนนี่ล่ะ
บอก
ว่าสิมาหาจักอยู่หม้องไหนบ่เห็นว่ากลับพุ่นตัว
โอ้ย ไปจงหายากยัง
โอ้ยก็บ่ฮู้เนาะว่าอยู่ทางพี่ว่ามันอยู่ทางเขาอยู่ทางพุ่นเนาะ
ตอนนี้ไผไผขับบักยักษ์เขียวอยู่
กระสุน
อสุน
เออ
มาคิดดิ
บ่คิดไปเปลี่ยนสายอันคันหน่อยเอาไปเก็บงานเฮ็ดงานชั่วโมงให้เขา
เอ้ย บอกว่าย่อมให้ลูกลูกไส้ครับตลอดนะ
ถ้ามีงานชั่วโมงเราก็ขับเราก็ตักดินเองให้บ่คิดไปเฮ็ดชั่วโมงใช่ไหม
อ่า
ถ้าบ่มีงานเฮ็ดชั่วโมงถ้าคันมักไฟจอดเราก็ให้บ่คิดละครับ
ตามจริงมันต้องให้ตาสุนเลยเฮ็ดงานสมง
<laughs>
ตาสุนนี่ใจเย็นขนาด
โอ้ ใจเย็นตึ๊บ
แต่ว่างานสมงบ่คิดมันเฮ็ดบ่ได้ดอกบ่คิดมันใจร้อน
เย็นแป๊บเดียวแล้วแล้วมันน่ะ
เออ
โบงบางโบงบางเข้าเดียวมันแล้ว
งานสมงมันต้องให้ตาสุนไปเฮ็ดนั่น สองสมงปาดแมนหกสมงหมดแล้ว
<laughs>
รู้มือไหม
แต่สุนหัวลอยเลยเหรอ
เอ๊ะเอ๊ะประเด็นประเด็นซุปเปอร์เกตมันโอ้ขายไหมขายไหม
โอ้ยอย่าไปบอกใครน้ำเจ้าเล่าเล่าสีสัวได้เจ้าข่อยสิบอกไอ้
โอ้ย ไม่กำไร กำไรมีกันขายแล้วเนาะ
เว้ยไปบอกขายเราสีสัวเด้
เออขายเลย
ไปซื้อบุงกี้แล้วไหนไม่โคมาเจ้าเคยเห็นบ่ เออเกียร์รอ รอแหล่น้ำเราเด้ ผีเขาผีออกได้เจ้าอ่ะคันว่าสิซื้อรถซื้อรถเด้ แล้วขายมักที่แล้วว่าสิไปซื้อสองร้อยแล้วก็ไปซื้อเอาเลยซื้อๆนี่ล่ะ
วันนั้นเนี่ยเออวันนั้นในไรสุดอยู่บ้านว่าสิเอารถใหม่ว่ะ
แน่นอนบ่เจ้าว่า มื้อนั้นว่าขายมักที่ได้ขาย
เอาขนาดขนาดแล้วคือเบามากวะ
ขายซอสได้วัน
คันคันมันจะว่าพากันไปล้างไว้ไหม ไปล้าง
ที่ชลบุรีอะ
เออไปล้างแล้วเบามากวะ
เอกสารมันมันบ่ตรงกันกับรถแหม
อุ้ยบ่สนใจดอกแต่รถมันใหม่เอาแม่งรถ
แต่ว่าระบบผมคิดว่าระบบดีอยู่ ไม่จิ้มเขียวน่ะ
อืม
<laughs> ไม่จิ้มเขียวต้นไม้เบิดต้นเลยว่า
ต้นแล้ว
ความหอนมันเบิ่งได้ไหมวะโอ้ย
ก็นั่นดิ
จะขีดวะ สี่ขีด
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อายุสักเด็ก
เต็มเต็มมันสิบขีดเลยเนาะ
แม่น
ตักดินเบิดมือมันขึ้นซ้ำนี่กับปกติละ
ปกติ สี่ขีดห้าขีดปกติ
แม่งแพ้เขาแห้งกิ๊บเลยวะ แต่ว่ามันโหลดหน่อยนึงว่ะ ให้สร้างมันตั้งไว้เจอไหมก็หายละมั้งแม่นบ่
สร้างวินมาตั้งเราได้หรอก
มันตั้งแล้วบ่
แม่น
มันได้ซ้ำนี่บ่
มันจู ได้สำนีละ เราบ่ปล่อยน้ำมันเนาะ
โอ้ยแกสติกเกอร์อันนี้ออกไงวะนี่
ก็มันยังว่า
มันบังไงเนาะ
มันมันมันสติกเกอร์มันเก่าเลย
ฮะ
สติกเกอร์มันเก่า
มันบังมองตาเจ้าพอดีเลยเจ้าก้มลงไปจังซี่แม่นบ่
เออ
เอาออกนี่มันสิแจ้งสว่างเลย
ตั้งแต่ยังเครื่องอยู่นี่
มันเขียนว่าหยังล่ะเสียมิกบ่
แม่น รถเจ้าของเก่าเด้
อ๋อ
ขนาดเสียตินซื้อก็ยังโทรมาถามอยู่
โทรมาถามหยัง
โทรมาถามเสียตินล่ะ
เป็นจั่งใดจังซี่บ่
เออ
มันบังนี่มันบังนี่ เขารีตวนสายตาเจ้าเนาะแม่นหยังดอกเจ้าเฒ่าแล้วเนาะ
วันนั้น
โอ้บ้านเฒ่าดอกยังเด็กน้อยอยู่ เบิ่งผู้น้อยๆแม่โรงเรียนเขาไปบอกน้อยๆนี่แม่ โรงเรียนว่าไปนี้เขาไม่โคตรเสียแบบ
บ่ไปถ่ายสิบล้อวะยกล้อแม่งเกือบทุกเที่ยววะ
โอ้ย
ยกล้อแบบ บ่ลงจักเทื่อน่ะ ดินมันติดเนาะติดไทยอ่ะ
อืม
โยกหนาแล้วโยกหลังเลยยกล้ออยู่ บ่ลง
เออสิบล้อเนาะดินเหนียวแน่กันห้วยรถข่อยกรีดเขาบ่ว่านั่น
บ่ ว้าย
เอ้อ จอกแท้
แต่แต่สุดว่าสิมานี่บ่มาบ่มาเหมือนรับปีใหม่บ่
บ่ฮู้
บ่สนใจนำเขาบ่งานหลวงกระสุนน่ะ
ยี่สิบสี่บาทเลยดิ
แม่น
เขาตายแล้วเนาะ
ว้าย
ยี่สิบบาทป้าจกจนว่า
ยี่สิบบาทอยู่ไส วัน
สวนนกเด้
โอ้สวนนกอ่ะ ได้เงินเบิดไป
บ่
ยังอีกนะ
เออ
โอ้
โอ้ยมันสิขึ้นได้บ่เจ้าไปเฮ็ดหลุมไปจังซั่น
ว่างสนุกของเลยก็ เสียดาย
สิงขวดดำเนาะ มึงตายกันแนวเหนียว
ดินมันแน่น
ขึ้นบ่ได้ดอกเอาเสื้อข่อยนี่
เฮ้ยเอาฮีโน่ดิ
โอ้ยเผาฮีโน่บอกคิดมันลำขาดมาสองสินล่ะ
โอ้ย อันนั้นมันเป็นคนขับเด้อ
บอกนะมันไม่ได้บอกนั่นขี้คุ้ยคุ้ยก็ตายแล้วบ่มีหยังหรอก เผาฮีโน่มันสัตว์ขาดสองเส้นแล้วบอกนั่นน่ะแน่นอนว่าจะว่า
มึงไปใส่นะมึงไปใส่
<laughs> สงสัยเมาอิ่มลอยวะ
กุ้งกี้ให้ได้ชีแม่งโคตรไงเลยวะ
ว่าเป็นติดกับบ้าครับตัว
นี่ผลไว้น่ะ
เออเกือบเครื่องกับบ้าล่ะ ออกมาดูแล้วครับโอ้ยคือติดหลายแท้น้อว่ะ
จะก็จะก็ใช่หน่อย
เออโอ
เอ้
ติดหลายแท้น้อบอกว่าโอ้ยเก่าให้แน่
อ
เก่าให้แน่เก่าให้แน่ อีหมอว่าเก่าให้แน่ว่าซั่น เสียบ่ไหวแล้วหัวหน้า เดี๋ยวรอบหน้าก่อนไหนมาแล้วยกดำ
หลังปีใหม่กับเปลี่ยนรถขับแล้ว
ขับคันไหน
ขับของชายตี
ผู้ใด
เล็ก
ขับของใหม่นะ
ตี
ดีเลย
ตีสายมัน
อ๋อล็อกกี้นะ
แมน
เอาใส่ว่าเขาขายมันบ่
หลวงพ่อว่าให้ขาย
อ๋อเอามาแล่นนี่นี่บ่
ให้มันให้บักเล็กมันเอามาดูแลเองเฮ็ดเองหางานเอง
อ๋อให้เอามาดูแลเลย
แมน
โอ้แน่นอนเถอะวะ
นี่แล้วบอกให้มันตอนแรก ใช่ไงนั่นประกาศหาคนขับรถดำกับรถไถยังวะ
เออมื้อนั้นน่ะโตโอบอกผมอยู่บ้านเขาหารถคนขับรถรถดำกับขับคนขับรถไถ
อืม โทรหาทางผิดแนวแนวโอ้ได้ละไปได้ละไปโอ้ย มีไฟไปแล้ววะ แต่ว่าเราดีเลยใช่ไงน่ะ
เสียโอเนาะเราดีอยู่งั้นเราช่วยอยู่ดิ
เออ เงินชั่วกับคงกับเขาเนี่ยเว้ยอย่าให้เห็นไข่ปลากระปากระป๋องนั่นเลย
โอ้ เลียดหนาขี้ให้นะวะเห็นใส่ดินใส่ลายเลย ใส่อีกใส่อีกเอาใส่อีก ใส่อีก วันนี้อู้อาได้รับแล้วได้รับแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อย
เสียดาย
เสียดากเลยอันมักสนุกละ
โอ้คนดำเลย
บ่เป็นหยังของเราบูเลี้ยงดอกของเรามาอยู่
โอ้ โอ้บักท่องบักฮาไอ้สลัดวะ
เฮ้ย ผมโทษมันมาทางลางวะ
สลัดเลยว่ะ
บ่ดีแล้ว โอ้มาไกลแต่กูบ่า แน่คือผู้จกใส่มันหลุด
ใส่กระบาจังไรวะ
โอ้ย แจ้กับบ้าให้หัวหน้าใหญ่ โอ้กับบ้านสิสอดเด้อคือผู้หาค่อยๆได้ไหมยัง
อันนี้กำลังปลาผู้ไอ้มัน วาง ก้อนเข่าสูง ปลาผู้สองขาง มันสื่อเล็กลงทุนสื่อเล็กมาให้เราตัดปะเดียว สี่มิล
ผู้ใดเฮ็ดผู้ใดซื้อมา
จะดินแล้ว
เจ้าบ่เป็นคนเฮ็ด
อืม
เฮ็ดเฮ็ดว่ารถเจ้าของไหม
อืม
กูเฮ็ดไว้ใส่ไหม
แต่จากไรว่าหันเกี่ยวเขาอ่ะ
บ่ฮู้บ่ได้รวม
เอา เหี่ยงว่ะ มันสิไปเก็บเงินอยู่ไสบัดนี้
อ๋อ บ่ได้นับรวมเนาะ
ที่ว่าบ่ได้นับรวม
ก็ฮู้อยู่ว่าเจ้าใดจักไรจักไรแต่บ่ทันได้รวม
เอาสิรวมยามไหนบัดนี้
ห่วย
โอ้
รวมยามได้ตัวเลย
มันสิฮอดเมษาแล้วแหม ได้ไถดาไถเลยอีกแล้วนี่
คร่าวๆก็สิได้หก หกร้อยกว่าอยู่หกเจ็ดร้อยละ คิดว่า คร่าวๆไหม
เอาข้าวบ่
จากที่นับคร่าวๆมันบ่เหลือมันบ่ได้นับรวมอันนิดๆหน่อยๆนะ
อืม
ประมาณหกร้อยเกือบเจ็ดร้อยละคันนับรวมมื้อนั้นก็สิสูสีละวะ ไอ้ซ้ำเขาซุปีละ บ่ได้เกิดกันไปไสดอก มันก็ได้ซ้ำนี่ละบ้านเฮา บ่ได้หลายดอก
บ่จมน้ำเขาแน่บ่
โอ้ยสามหลุมครับปีนี้คิดว่าบ่จม
ไปเกี่ยวไปเกี่ยวทางบ้านถนนหน่อยแหมมองดินดานมันยังจมแหม
โอ้ยผมดักจูน้ำหน้าเงื้องเธอเลยเลยแม่งวะ แต่เอาหลอกก็ไปพอดีมีต้นไม้อยู่ทางหน้า ซ้ำนี่ซ้ำหนาโลกท่งเลย
คูโบตามันต้องเฮ็ดอันนั้น เฮ็ดเหล็กบันได
โอ้ย บันไดมีอยู่มันหนักข่อยบ่เอาไปเนาะเอาหลอกไปดึงแครกแครกแครกยับรถน้อยเดียวขึ้นได้เลย
ไม่สินักอย่างกันเหล็ก กันเหล็กอันนี้เฮานี่ล่ะเหล็กล่าง กับเหล็กฉากเฮ็ดเสื่อมบันไดขึ้นหางรถเกี่ยวเราล่ะ เอาเสื่อมยาวๆในจักหน่อยประมาณสักสองเมตร แล้วก็ หารถคันหนึ่งมาอยู่ทางหน้าจอทางหน้าวิน นั่นล่ะเสียบให้มันเข้ากับล้อมันก็ดึงขึ้นแล้ว
โอ้ย พอติดเทือนสองอ่ะคนอยู่แล้วขึ้นอ่ะ
โอ้แต่ว่าไปเกี่ยวกับหมูนะ
<laughs> บ่ ผมเกี่ยวผู้เดียว ผมเอาคนอยู่ขึ้นเลยแล้วลองมึงเดียว
โอ้ยบางกันนี่เต็มบึ้บเลยว่ะ
<laughs> แมงสิบกว่านาทีเกือบโอ้ยี่สิบเกือบยี่สิบนาทีแล้ววะ
ต้องลงดอก อยู่นี่ละ รักไทยรักไทยได้ก็มีคนมาอีกแต่เบิ่งโลด
อาจารย์น็อตไม่ให้ลงเลยครับ
ซุ่มซุ่ม
เอาสุ่มโจมตีอยู่เนี่ยเรา เอาเดี๋ยวคลิปนี้ทำนี่ละ เดี๋ยวโซเลสู้กันให้ฟังไหมดอก เดี๋ยวอาจารย์น็อตบอกเลขเดี๋ยวสิบอก <laughs> คลิปนี้ทำนี่ละครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ